สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกครั้งในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องโจทย์ปัญหาการหารนั่นเองนะคะ เมื่อเราเจอโจทย์ปัญหาการหารนะคะ คุณครูเคยบอกแล้วนะคะว่าถ้าเราอ่านแล้วเจอข้อความนะคะคำว่าคนละเท่าๆกัน แบ่งให้ เท่าๆกันนะคะ การแบ่งนะคะ หรือการให้นะคะ ที่เท่าๆกันจะเป็นการหารนั่นเองนะคะ เราไปดูตัวอย่างในข้อที่1กันเลยค่ะ ในตัวอย่างข้อที่1นะคะ เขาบอกว่าเมย์มีดอกทิวลิป 490 ดอก จัดใส่แจกัน ใบละ 5 ดอกค่ะ เมย์จัดดอกทิวลิปใส่แจกันได้ทั้งหมดกี่ใบนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เขาถามว่าเมย์จัดดอกทิวลิปใส่แจกันทั้งหมดกี่ใบนะคะ และสิ่งที่โจทย์ให้มาแน่นอนค่ะ ก็คือเมย์มีดอกทิวลิป 490 ดอก จัดใส่แจกัน ใบละ 5 ดอกนั่นเองนะคะ และในวิธีทำของเราค่ะ คุณครูก็จะตั้งโจทย์เลยค่ะว่าเมย์มีดอกทิวลิป 490 ดอกค่ะ จัดใส่แจกัน ใบละ 5 ดอกนะคะ เมย์จัดดอกทิวลิปใส่แจกันได้ทั้งหมด คุณครูจะทำกระดาษทดไว้ด้านบนนี้นะคะ ในกระดาษทดคุณครูจะใช้ในวิธีการหารสั้นนะคะ 490 หารด้วย 5 ค่ะ 4 คูณอะไรได้เท่า 5 คูณอะไรได้เท่ากับ 4 นะคะ ไม่มีนะคะ ก็จะเป็น 5 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ 4 นับขึ้นไปหา 0 นับขึ้นไปหา 4 นะคะ ก็จะเท่ากับ 4 ครูก็จะเขียน 4 หน้าเลข 9 นะคะ ก็จะกลายเป็น 49 5 คูณอะไรได้เท่ากับ 49 หรือใกล้เคียงกับ 49 มากที่สุดก็คือ 5 คูณ 9 นั่นเองนะคะ 5 9 45 ครูก็จะนำ 49 กับ 45 ก็เอา 45 นับขึ้นไปหา 49 นะคะ 45 46 47 48 49 ก็จะได้เท่ากับ 4 ครูก็จะเขียน 4 หน้าเลขถัดไปค่ะ 5 คูณอะไรได้เท่ากับ 40 นะคะ ก็คือ 5 คูณ 8 นั่นเองค่ะ 5 8 40 เพราะฉะนั้นค่ะ คุณครูก็ได้คำตอบแล้วค่ะว่า เมย์จัดดอกทิวลิปได้ทั้งหมด 98 ใบนั่นเองนะคะ เราไปดูในตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ป้ามี ส้ม 1,206 ผล จัดใส่กล่อง 9 กล่อง กล่องละเท่าเท่ากัน คุณป้าจัดส้มได้กล่องละกี่ผลค่ะ คำว่ากล่องละเท่าๆกัน แน่นอนว่ามันเป็นการแบ่งใส่กล่องก็คือการหารนั่นเองนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือคุณป้าจัดส้มได้กล่องละกี่ผล และโจทย์เขาบอกมาว่าคุณป้ามีส้ม 1,206 ผล จัดใส่กล่อง 9 กล่องกล่องละเท่าๆกันค่ะ ในวิธีทำของเรานะคะคุณครูก็จะตั้งโจทย์เลยค่ะ ก็คือคุณป้ามีส้ม 1,206 ผลค่ะ บรรทัดถัดไปนะคะก็คือจัดใส่ 9 กล่อง จัดใส่กล่องกล่องละเท่าๆกัน 9 กล่องนะคะ และคุณป้าจัดส้มได้ กล่องละ 1,206 หารด้วย 9 นะคะ คุณครูก็จะมาทำใส่กระดาษทดกันนะคะ ใส่กระดาษทดเราก็ตั้งเลยค่ะ 1,206 หารด้วย 9เราก็ไปดูแม่สูตรคูณที่แม่ 9 ค่ะ 9 คูณอะไรนะคะ ได้เท่ากับ 1ก็คือ 9 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ 0 นับขึ้นไปหา 1 มันก็คือ 1 ใช่ไหมคะ ครูก็จะเขียน 1 หน้าเลขถัดไปก็กลายเป็น 12 แล้วค่ะ 9 คูณอะไรได้เท่ากับ 12 หรือใกล้เคียงกับ 12 มากที่สุดก็คือ 9 คูณ 1 ได้ 9 นั่นเองนะคะ และคราวนี้ค่ะ ครูก็จะนับ 9 ขึ้นไปหา 12 9 10 11 12ก็จะได้เท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ ครูก็จะเขียน 3 หน้าเลขถัดไปค่ะ 9 คูณอะไรค่ะ ได้เท่ากับ 30 แล้วค่ะ 9 คูณ 9 3 27 เพราะฉะนั้นก็ใส่ 3 นะคะ 27 นับขึ้นไปหา 30 27 28 29 30 ค่ะ ได้เท่ากับ 3 นะคะ ครูก็จะเขียน 3 หน้าเลขถัดไปก็จะกลายเป็น 36 ค่ะ 9 คูณอะไรได้เท่ากับ 36 ก็คือ 9 4 36 นั่นเองนะคะ และคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ 134 ผลนั่นเองค่ะ ตอบนะคะ คุณป้าจัดส้มได้กล่องละ 134 ผลนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 36 ข้อที่ 1 กันนะคะ หน้าที่ 36 เขาบอกว่าต้นกล้าขายแซนด์วิชได้ 328 บาท แซนด์วิชราคาชิ้นละ 8 บาท ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้นค่ะ สิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือต้นกล้าขายแซนด์วิชได้ 328 บาท แซนด์วิชราคาชิ้นละ 8 บาท และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือต้นกล้าขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้นนั่นเองค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะก็คือ328 หารด้วย 8 นั่นเองนะคะ วิธีทำค่ะ เราก็ตั้งเลยค่ะ ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้ 328 บาทค่ะ และบรรทัดต่อมานะคะก็คือแซนด์วิชราคาชิ้นละ 8 บาทนั่นเองนะคะ เราก็มาหากันเลยค่ะในกระดาษทดนะคะ 328 หารด้วย 8 นั่นเองนะคะ8 คูณอะไรได้เท่ากับ 3 ก็คือ 8 คูณ 0 ได้ 0 ครูก็จะนับ 0 ขึ้นไปหา 3 ก็ได้เท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ ครูก็จะเขียน 3 หน้าเลขถัดไป ก็จะกลายเป็น 32 8 คูณอะไรได้เท่ากับ 32 ก็คือ 8 คูณ 4 32 32 นับขึ้นไปหา 32 ก็คือ 0 นั่นเองค่ะ ครูจะเขียน 0 หน้าเลขถัดไปนะคะ ก็จะกลายเป็น 8 ค่ะ 8 คูณอะไรได้ผลลัพธ์เท่ากับ 8 ก็คือ 8 คูณ 1 เท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็จะได้คำตอบแล้วค่ะว่า ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้ 41 ชิ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ หน้าสุดท้ายของเรานะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 37 ค่ะ ในหน้า 37 แม่ค้าซื้อผ้าเช็ดหน้า 7 โหล ราคาโหลละเท่าๆกัน เป็นเงิน 2,422 บาท ผ้าเช็ดหน้าราคาโหลละกี่บาท ในวิธีทำของเราและในการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือ 2,000 สิ่งที่โจทย์ถามนะคะครูลืมไป สิ่งที่โจทย์ถามก็คือผ้าเช็ดหน้าราคาโหลละกี่บาทใช่ไหมคะ และสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือแม่ค้าซื้อผ้าเช็ดหน้า 7 โหลราคาโหลละเท่าๆกันเป็นเงิน 2,422 บาทค่ะ และวิธีทำนะคะ ก็คือบรรทัดแรกของเรานะคะ ราคาโหลละเท่าๆกันเป็นเงิน 2,422 บาท และแม่ค้าซื้อผ้าเช็ดหน้า 7 โหล เราก็จะหาคำตอบในกระดาษทดนะคะ ก็คือ 2,422 หารด้วย 7 นะคะ 7 เราก็จะไปดูแม่สูตรคูณที่แม่ 7 ค่ะ 7 คูณอะไรได้เท่ากับ 2 ก็คือ 7 คูณ 0 ได้ 0 เราก็จะนับ 0 ขึ้นไปหา 2 ก็ 0 แล้ว 1 2 ก็เขียน 2 หน้าเลขถัดไปค่ะ 7 คูณอะไรได้เท่ากับ 24 หรือใกล้เคียงกับ 24 มากที่สุดก็คือ 7 คูณ 3 21 นั่นเองนะคะ 21 นับขึ้นไปหา 24 ก็ได้เท่ากับ 3 ค่ะ ก็จะเขียน 3 หน้าเลขถัดไปนะคะ 7 คูณอะไรได้เท่ากับ 32 ก็คือ 7 4 28 นะคะ เราก็จะนับ 28 ขึ้นไปหา 32 ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ ครูก็จะเขียน 4 ค่ะ หน้าเลขถัดไปก็คือหน้าเลข 2 นะคะ ก็จะเท่ากับ 42 ค่ะ 7 คูณอะไรได้เท่ากับ 42 ก็คือ 7 คูณ 6 42 ก็คือ 42 นับขึ้นไปหา 42 ก็ได้เท่ากับ 0 ก็คือเศษ 0 ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ผ้าเช็ดหน้าราคาโหลละ 346 บาทนั่นเองค่ะ และเราก็สามารถตอบได้แล้วค่ะว่าผ้าเช็ดหน้าราคาโหลละ 346 บาทค่ะ ขออภัยครูพูดผิดค่ะ และวันนี้ค่ะงานที่เด็กๆได้รับมอบหมายนะคะ ก็คือในหน้าที่ 36 37 และ 38 นั่นเองค่ะ ทั้งหมด 3 หน้าด้วยกันนะคะ ถ้าเด็กๆทำแบบฝึกหัดไม่ทันครูนะคะ เด็กๆก็สามารถย้อนกลับไปดูตัวอย่างได้เลยนะคะ และในวันนี้สวัสดีค่ะ